นี่มืดมามันก็ไปหมดแล้ว ไปไป
โอ้ถ้าบ่ลอยจะขึ้นเด้ออาจารย์เลย <laughs> แต่มีแนวของอยู่
โอ้ไอ้นี่นี่นี่ไก
โอ้ไปล่มเอาโอเค
มันมันคอยมากที่แรกที่แรกยังกูเลย
เบาเครื่อง
อันอันโปท่านอันโปลงเมืองเออมันสิไหวบ่
แต่ว่าก็นิ่งเด้อาจารย์บ่บ่กลัวเด้เนาะ
เอาขนาดล่มปานนี้เนาะ
ไม่ได้ลองลมเนาะลองเครื่อง
เป็นไดเป็นไดเราสิเตะหญ้าเป็นยอดได้นั่น เป็นได
ลองอัดเบิ่ง ลองไป ลบ ยกเครื่องมาให้ อ่า เรื่องเครื่องของพอบอกเครื่องไหน เสียงมันแปลกๆมันดังแป๊กแป๊กแป๊ก มันหนึ่งถ้อยเสีย สาแจใส่ ผ่าแล้วก็ล็อก เราจะล็อก
เอ้ยโชว์เดินเบาโชว์เดินเบา
ตาไป
ดับเครื่องอยู่
ตัดมือเนาะ
บ่ขึ้นรูปตัวตัวนี้เนาะ
ลูกสูบก็ไม่แหวนก็ไม่เว้ยดับ
จะสิว่างได้ละที
มันสิ้นลาดเผากินเลย
โอ้อาจารย์ผมผมผมจะดับบ่ดอกอาจารย์ สร้างทักดับมาแล้ว โอ้ยสร้างทักดับมาแล้ววะ
แม่หลวกก็ไม่เนาะไม่เด้มันมันมัน
เอาไงถอยจังหน่อยนะครับไงถอยถอยหน่อยนึงอ่า
ล่างเด็กกันล้น ล่างเด็กกันล้น
เป็นไงได้ปะ
ได้หมด
ช่วยประคองหน้าหน่อยก็ได้ถ้าไง
ตั้งเรียนตั้งหัวจะก็ได้
โอ้ลามาถ้านะถ้าขึ้นเราต้องพันเลย อ่า
เรียนไปหัวตั้ง
ไป เลยครับ
เอามาเลย
สวยไปแลน แลนแลนแลน พอพอพอ ถ้าเติมเครื่องงานนี่ยกเลยครับเมื่อกี้เนี่ย ครับ เลยแรงเลย โอ้ นับ
ห้ามไม่ทัน ห้ามไม่ทัน
เออรีบเบิร์ดอาจารย์เราไม่ช่าง ยามนี่บัดบอล้มไป
ถึงไว้กันต้นถึงไว้กัน
เอาไหม
โอเค เยี่ยม ไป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  ไป
ไม่ได้
ไม่ไม่มือลองกำคุณคิดอะไรอะไรพวกเขาไหมคิดอะไร
อ้าวเครื่องไม่เป็นใจเครื่องผู้ใหญ่ขึ้น
แชะแชะแชะแบบนี้
ไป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 